อันนี้มาเล่าถึงวิธีการแจกพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเล่าถึงตำรามันจะเป็นตอนหลังๆก็ช่างแต่ว่ามันเรื่องมันสืบกัน นี่ก่อนที่ท่านจะตาย1 ปีปรากฏว่าท่านอาจารย์แจงซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านลงมาจากเมืองสวรรคโลก มาบอกท่านบอกว่าท่านต้องการตำราเล่มสำคัญคือตำราของท่านอาจารย์แจงที่มอบหลวงพ่อปานมันมี3 เล่ม เป็นตำราสมุดข่อยต้องการตำราเล่มสำคัญเล่มนั้นเอาไปเพื่อจะทบทวนความรู้ท่านว่าอย่างนั้น แล้วท่านก็จะส่งให้ หลวงพ่อปานท่านก็มอบให้ไป พอมอบให้ไปแล้วปรากฏว่าพอไปถึงบ้านภายในระยะปีนั้นอาจารย์แจงก็ตาย แล้วหลวงพ่อปานก็ตายเหมือนกัน เรียกว่าตายปีเดียวกันต่างคนต่างไม่รู้ ที่รู้ว่าอาจารย์แจงตายก็เพราะว่าให้คนไปบอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานตายแล้ว ให้ท่านลงมาหรือว่าท่านจะทำยังไงก็ทำในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์แต่ทางโน้นภรรยาของท่านอาจารย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ก็ตายแล้วเหมือนกัน อายุท่านไล่เลี่ยกัน แต่ก่อนเมื่อหลวงพ่อปานตายแล้ว พวกเราทำศพหลวงพ่อแล้วก็คิดถึงตำราเล่มที่3ขึ้นมา เอาตำราเล่มนั้นฉันเองฉันก็เคยอ่านว่า มีธงมหาพิชัยสงคราม คือธงออกรบซึ่งตำราของอาจารย์อื่นๆฉันไปดูแล้วไม่มีถึงจะมีก็ไม่เหมือนไม่ละเอียดละออเหมือน เพราะธงมหาพิชัยสงครามนั้นเขากล่าวว่าเฉพาะดำธง ถ้าทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครถือด้ามธงนั้นไปไปนอนในป่ารับรองว่าจะไม่อดข้าว ทั้งที่ไม่มีบ้านมีช่องเลยก็จะไม่อดข้าว แต่ว่าบุคคลนั้นอดข้าวแล้วก็เจ้าของตำราบอกให้แช่ง และในตำราบอกว่าด้วยเป็นพระร่วง ชื่อพระร่วง วันนี้ฉันก็นึกถึงตำราขึ้นมาบอก เราอยากจะได้ตำราของหลวงพ่อคืนทั้งที่เป็นตำราของท่านอาจารย์แต่ท่านอาจารย์ก็มอบให้หลวงพ่อปานแล้ว แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านจะคืนให้นี่แล้วก็ต้องไปเอากัน ผลที่สุดก็ยกขบวนขึ้นไป3 องค์ ไปหาไปบ้านท่านอาจารย์ที่เมืองสวรรคโลก ไปขอตำราคืนภรรยาของท่านหยิบหนังสือขึ้นมาดูบอกว่าก่อนที่อาจารย์จะตายอาจารย์เขียนหนังสือนี้ไว้ ในหนังสือบอกว่าใครก็ตามถ้าจะมารับตำราเล่มนี้ ให้นำดาบคู่กับตำราใน2 เล่มออกไปรำที่กลางแจ้ง ถ้ามีฟ้าผ่าลงมาเมื่อไหร่ก็ให้ มอบตำราให้แก่บุคคลนั้น ตอนนี้มันชักยุ่ง ก็ถามภรรยาของท่านอาจารย์บอกว่า เมื่อท่านอาจารย์ตายแล้วมีคนอยากได้ตำรานี้ไหมบอกโอ้มีมาเยอะ มาตอนต้นๆมีมาทุกวันวันละหลายเจ้า เอาดาบนี้ให้รำไม่เห็นมีฟ้าผ่าสักคนฟ้าไม่ผ่าออกมาใกล้ๆฉันก็เลยไม่ให้เพราะอาจารย์สั่งมาอย่างนั้น พวกเราก็นึกรู้เลยทีเดียวบอกนี่อาจารย์ต้องรู้ว่าหลวงพ่อปานจะตาย และตำราเล่มนี้ต้องไม่เหมาะสมกับบุคคลทั่วไปต้องเหมาะสมกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นี่ทั้งสามคนก็พากันมองหน้าสามคนนั้นไม่ใช่ใครฉันคนหนึ่งฤาษีโพธิวัฒน์กับฤาษีพนมไพรตัวแก่งแก้วคู่แก่งแก้วพระแก่งของหลวงพ่อปานท่าน คือพระขั้นแก่นไม่มีกระพี้ แล้วก็มองหน้ากันถามว่าใครจะเป็นคนรำดาบ สองคนเขาบอกว่าแก พอหลวงพ่อปานบอกไว้แล้วในก่อนที่ท่านจะตายท่านบอกให้แกรับภาระทุกอย่าง รับงานก่อสร้างรับงานทนุบำรุงพระศาสนาทุกอย่าง รับงานก่อสร้างรับงานทนุบำรุงพระศาสนางานทุกอย่างที่ท่านทำแกเป็นคนรับภาระจะไม่ได้สั่งฉันนี่ เพราะฉันนี่เมื่อบวชถึง10 พรรษาแล้วท่านให้เข้าป่านี่แกต้องควรเป็นผู้เป็นคนครองตำราเล่มนี้ เมื่อฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันก็เอาร้องลำมันที่เกิดมาก็ไม่เคยลำเลยลำดาบลำเดิบเคยเล่นกลองยาวเขาก็เหมือนกันก็ไม่เคยลำ ไม่รู้เขาลำกันยังไง ก่อนที่จะเข้าไปหยิบดาบ ก็ขอธูปขอเทียนเขาทำพิธีบวงสรวงตามแบบที่หลวงพ่อปาน สอนไว้บวงสรวงก็ตามที่ฉันสวดในตอนต้นขึ้นปุริมติสังราชาทตรัตโถอะไรนั่น เวลาเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่มาเป็นพยาน ว่าตำราเล่มนี้ถ้าเป็นของคู่ควรแก่ข้าพเจ้า ก็ขอให้ฟ้าผ่าลงมาใกล้ๆให้ข้าพเจ้าได้ตำราสมความปรารถนา ถ้าขอตำราเล่มนี้เป็นของไม่คู่ควรกับบารมีข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ารำไปสัก10 นาทีฟ้าจงอย่ามีเสียงฟ้าผ่าและข้าพเจ้าก็จะเลิก เมื่ออธิษฐานเสร็จ ก็บอกให้เขาตั้งนาฬิกาบอกฉันจะรำ10 นาที ถ้าไม่ได้ถ้าฟ้าไม่มีเสียงฟ้าผ่าลงมาฉันก็ถือว่าตำราเล่มนี้ไม่เหมาะสมกับฉันฉันก็จะเลิก จะไม่ต้องการต่อไป เขาก็ตั้งนาฬิกาคุมนาฬิกากันไว้พอหยิบมีดดาบสองเล่มนั้นออกมากลางนกชาน กลางแจ้ง ไม่ทันจะรำเลยเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาใกล้ฝุ่นตลบแก้วหูอื้อไปตามๆกัน ไม่ทันรำ ภรรยาของท่านอาจารย์ยกมือขึ้นมาบอกท่านเจ้าค่ะท่านมีบุญแน่ตำรานี้คู่ควรกับท่าน นี่ท่านไม่ทันรำคนอื่นเขามาลำก็เหือแตกเหือแตนยังไม่มีเสียงฟ้าผ่านี่ตำรานี่ต้องเป็นของคู่ควรกับท่าน เป็นอันว่าฉันก็ได้รับตำรามา ตอนนี้เมื่อได้รับตำรามาแล้วตอนนั้นฉันก็กลับไปอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่ง ไปเรียนหนังสือภาษาบาลี แล้วต่อมาเมื่อพรรษาที่5ที่6ย่างที่6กลับขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นวัดทรุดโทรม วัดหงอยเหงามาก คนเกือบไม่เข้าวัดรายได้ของวัดตกต่ำปีและมีรายได้ไม่ถึง200 บาท เฉพาะงานปี เขาก็มาแก้สถานการณ์ ฉันก็มานอนกุฏิหลวงพ่อปานบังเอิญอย่างยิ่งกุฏิหลวงพ่อปานเนี่ยเมื่อตั้งแต่ท่านตายไปแล้วไม่มีใครเขายอมนอนเขากลัวกันแปลก เมื่อฉันมาแล้วฉันถือว่าเป็นกุฏิที่ฉันเคยอยู่ฉันก็เข้าไปอยู่ เมื่อเข้าไปอยู่แล้วมีวันหนึ่งฉันนอนอยู่บนเตียงกลางคืนตามธรรมดาฉันไม่อยากจุดไฟฉันอยากนอนมืดๆฉันมีวิทยุเครื่องหนึ่งฉันก็เปิดวิทยุไว้แต่ว่าหูฉันไม่ได้ฟังฉันนอนภาวนา ถ้าขณะใดที่หูฉันได้ยินเสียงวิทยุฉันถือว่าสมาธิฉันดีไม่พอฉันต้องทำจนกระทั่งฉันไม่ได้ยินเสียงวิทยุ ความจริงฉันไม่ได้ติดวิทยุแต่ว่าฉันสู้กับวิทยุคือสู้กับเสียงด้วยสมาธิ ประมาณเวลาประมาณสัก2 ทุ่มเสร็จ ฉันกำลังนอนฟังนอนภาวนาข้างๆวิทยุ ประตูหน้าต่างฉันปิดหมดกุฏิมีลูกกรงล้อมรอบคนเข้าไม่ได้ มาปิดแล้ว ฉันเห็นคนเดินมาคน แต่งนุ่งตัวนุ่งขาวห่มขาว เดินมาถึงนั่งบนเตียงที่ฉันนอนนั่งข้างๆฉัน ฉันก็หันไปถามว่าใคร ท่านก็บอกว่าฉันเป็นพรหมชั้นที่8ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของตำราท่านปาน แม้ตกใจ เพราะว่าถามมาทำไมบอกว่าจะมาบอกให้เธอนี่ท่องคาถาในตำราท่านบ้างสิ นี่มีตำราอยู่ทำไมเคยท่องอะไรเลย ฉันก็เลยบอกว่าฉันขี้เกียจนะไอ้คนเนี่ยฉันไม่อยากสงเคราะห์หลวงพ่อปานนะทำให้มันดีแสนจะดี แต่คนมันก็ยังอกตัญญูไม่รู้คุณท่านท่านตายไปแล้วบางคนก็มานินทาท่านให้ฟังว่าท่านบกพร่องอย่างนั้นบ้างท่านไม่ดีอย่างนี้บ้าง ทั้งท่านที่ท่านมีความเมตตาปราณีขนาดนั้น คนก็ยังไม่รู้คุณท่านไอ้ฉันมันดีไม่เท่าหลวงพ่อเนี่ยจะไม่เอาไม่ทำให้มันเหนื่อยไอ้ชาวบ้านประเภทนี้ไม่สงเคราะห์มันฉันเอาตัวฉันรอดก็แล้วกัน ไอ้เรื่องคาถาของกพันชาตรีอะไรต่ออะไรฉันไม่เอา ไม่สงเคราะห์ใคร ไม่อยากจะเกื้อกูลใคร ท่านก็นั่งเฉย เฉยแล้วก็บอกว่าเอาเถอะคุณ ถ้าคุณจะไม่ทำอะไรคุณก็เสกธงเสกยันอันยันนี้สักยันเขาเรียกว่ายันใหญ่ ทั้งมีทางป้องกันขับสิ่งที่เป็นเสน่ห์จังไรออกไปด้วยแล้วก็ดึงดูดความดีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหากับบุคคลผู้ได้ผ้ายันนั้นด้วย ฉันก็บอกว่ายันใหญ่อย่างนี้ไม่เอา ท่องไม่ไหว ก็จะไปท่องได้เยอะแยะเขียนแล้วต้องเต็มหน้ากระดาษ มันบอกไม่ต้องท่องคาถาสี่ตัวข้างล่างนี่ คาถาสี่ตัวนี่เป็นคาถาปลุกยันอันนั้นเป็นตัวยันเธอไม่ต้องท่อง เขียนไปให้ใครเขาพิมพ์มันก็ได้ก็มาว่าคาถาสี่ตัวนี้ปลุกไปใช้ ฉันก็บอกว่าไม่เอา ขี้เกียจจะไม่ทำทั้งสี่ตัวก็ไม่ท่องท่านก็นั่งนิ่งเฉยไปเดี๋ยวสัก10 นาที แล้วท่านก็บอกว่าไอ้ลูกฉันเนี่ยนะ มันหมดแค่แกเนี่ยเผ่าพันธุ์ของฉัน ตำรานี่ถ้าพ้นจากแกไปแล้วคนอื่นเอาไปทำได้ผลไม่ถึง 50% เพราะฉันไม่ช่วย เนี่ยเผ่าพันธุ์ของฉันแม่งคนสุดท้ายแค่แกมาท่านปานแล้วก็แก แล้วนี่แกควรจะทำเป็นคนสุดท้ายบอกไม่เอา ไม่ทำแน่บอกไม่สงเคราะห์คนประเภทนี้ท่านก็บอกว่าไอ้แกนี่มันดื้อมันหลายร้อยหลายพันชาติแล้ว เนี่ยลูกฉันมีแกคนเดียว ดื้อที่สุดหัวแข็งที่สุดมีคนเดียว แต่เอาเถอะมันจะเสียเผ่าเสียพันธุ์เสียพืชเสียพันธุ์หรือเปล่า ใครเข้ามาหาอะไรมันจะไม่ได้มันจะเสียวงตระกูลเดิม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าใครเขามาหาแกนะ ถ้าเขาจะให้แกทำอะไรแล้วก็แกปูผ้าขาวเขาเอาธูปเทียนจุดแล้วฉันจะมาช่วยทำฉันจะทำมันทุกอย่างเอาละแกมันดื้อมานานแล้วฉันก็ยอมแพ้แกในที่สุดท่านก็กลับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งวันนี้ฉันจะทำอะไรฉันก็ต้องอาราธนาให้ท่านมาช่วย ครูองค์นั้นท่านบอกว่าท่านอยู่ชั้นเป็นพรหมชั้นที่8นี่ก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งของตำรา มาเล่าเรื่องตำรามาแล้วก็จะขอย้อนกลับไปต้นนี่มันปลายสุดแล้วมันเล่าเรื่องของหลวงพ่อปานตายเลยทีเดียว ไอ้ที่เล่าต่อกันมาอย่างนี้เพราะเรื่องมาสืบเนื่องกันจะได้ฟังกันคราวเดียวไม่จะได้ฟังไม่เป็นท่อนเป็นตอน นี่กลับไปอีกทีหนึ่งท่านเล่า ถึงวิธีการที่ท่านเจริญกรรมฐาน เมื่อท่านเจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อสุนกับหลวงปู่คล้ายกับหลวงพ่อปั่นแล้วต่อมาหลวงพ่อปั่นหลวงพ่อสุนหลวงปู่คล้ายตาย